ปีนเขาที่นอร์เวย์ในความสูงเกือบ ห้าร้อย เมตร จะรอดไหมมาดูกัน ซึ่งภูเขาที่ผมจะพาทุกคนไปปีนนั้นจะตั้งอยู่ทางตอนใต้ของหมู่เกาะ Lofoten ในตอนเหนือของประเทศนอร์เวย์นั่นเองครับ และเมืองที่เราจะไปนะครับก็ชื่อว่าเมืองเรเนเมืองเรเนก็จะมียอดเขาที่อยู่ใกล้บริเวณเมืองนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเดินขึ้นไปได้ ยอดเขานี้มีชื่อว่าเรเนเปรงเน สำหรับยอดเขานี้แล้วนะครับไม่ว่าใครจะผ่านมาเนี่ยก็ต้องมาปีนเขานี้นะครับเพราะว่าเขาได้เตรียมความพร้อมให้กับนักท่องเที่ยวอย่างดีเลยทีเดียวครับโดยการใช้หินธรรมชาติทำเป็นขั้นบันไดขึ้นไปโอ้โหงานนี้ผมต้องบอกเลยว่าเป็นการลงทุนที่สุดยอดมากเลยครับเพราะจะทำให้นักท่องเที่ยวรู้สึกปลอดภัยและก็สะดวกสบายในการปีนเขาด้วยครับนอกจากที่เราจะได้ชมวิวจากที่สูงแล้วนะครับก็ยังมีน้ำตกให้เราเห็นเป็นพักๆด้วยนะครับตอนนี้เรามาถึง สามร้อย กว่าเมตรแล้วครับทุกคนเหนื่อยมากๆเหนื่อยเอาการอยู่นะครับขนาดมีขั้นบันไดลองคิดดูนะครับว่าถ้าเกิดไม่มีบันไดช่วยแล้วเนี่ยเราจะเหนื่อยและใช้เวลาเยอะขนาดไหนนะครับเพราะว่าแถวบริเวณนี้ก็ค่อนข้างที่จะชันอยู่นะครับทุกคนเอ๊ะอันนี้ดอกอะไรนะเดี๋ยวผมลองเข้าไปซูมดูแล้วกันนะครับสวยงามมากๆครับมันเกิดตามซอกหินนั่นเองครับ
เหนื่อยแต่รู้สึกดี
วิวบนยอดเขาเรเนอร์เปรงเนจะเป็นยังไงนั้นเราไปดูกันเลยครับหลังจากที่เราได้พักกลางทางแล้วนะครับตอนนี้ผมมีพลังที่จะเดินต่อขึ้นไปยอดเขาแล้วล่ะครับ ถึงแม้ว่าจะมีขั้นบันไดให้เราขึ้นไปง่ายๆนะครับทุกคนแต่ว่าด้วยความชันของภูเขาเนี่ยทำให้ผมหยุดพักทุกๆ สิบถึงสิบห้า ขั้นเลยทีเดียวครับ
เริ่มจะเห็นหิมะชุดแรกแล้ว เริ่มเห็นหิมะมากขึ้นครับ
ในที่สุดผมก็มาถึงจุดชมวิวจุดแรกนะครับผมแต่ว่าตรงนี้เนี่ยยังไม่ใช่จุดสูงสุดของยอดเขานี้นะครับทุกคน จากจุดจอดรถของผมนะครับจนมาถึงจุดชมวิวตรงนี้น่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับทุกคนและจุดตรงนี้คือจุดที่ผมจอดรถไว้นั่นเองครับ และเมืองที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้นะครับที่ตั้งอยู่บนเกาะเล็กๆน้อยๆนี้เนี่ยก็คือเมืองเรเนอร์นั่นเองครับผมที่ไกลออกไปเนี่ยก็จะเป็นเมืองฮามนอย หากใครต้องการจะไปจุดสูงสุดนะครับก็จะต้องเดินตามไหล่เขาที่แคบๆนี้ไปนะครับซึ่งอันตรายมากในฤดูกาลนี้ครับ ดูลักษณะแล้วไม่มีใครไปต่อเลยครับทุกคนผมกับโบไปด้วยกันครับย่าน